กราบสวัสดีครับผมเราเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by PSD ครับวันนี้เรามาส่งบ้านให้ลูกค้านะครับวันนี้เรามาติดตั้งบ้านส่งมอบบ้านให้ลูกค้าซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้าน หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับขนาดอยู่ที่สามคูณหกเมตรห้าสิบนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เก็บรายละเอียดนะครับเตรียมที่จะส่งมอบบ้านให้ลูกค้าซึ่งหลังนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม หลังนี้ลูกค้าเอามา ยกสูงขึ้นอยู่ประมาณเมตรสามสิบนะครับซึ่งลูกค้าทำตอหม้อข้างล่างนี้ไว้รอเรานะครับให้เรายกบ้านขึ้นมาตั้งแบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับก็จะดูแลเรื่อง ปลวกเรื่องอะไรจะง่ายมากเลยนะแบบนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องว่าปลวกจะขึ้นบ้านนะครับ นี่ตัวนี้ก็หลังนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับมีประตูด้านหลังออกให้เนาะเผื่อลูกค้าเอาไปต่อเติมหรือว่าทำอะไรข้างหลังเพิ่มจะได้ลงด้านหลังซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายนะครับเก็บพวกเก็บสีเก็บใส่ก้อนใส่ประตูให้มันเรียบร้อยนะครับนี่หลังนี้ลูกค้าก็เอามาทำต่อหม้อด้านล่างไว้รอเรานะครับบ้านหลังนี้ก็จะดูสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็เผื่อเป็นไอเดียนะเผื่อใครอยากได้แบบนี้อยากทำแบบนี้ก็สามารถสั่งจองสั่งทำกับทางร้านเราได้นะครับก็จะ บันไดอยู่ประมาณห้าขั้นนะครับอันนี้บันไดขึ้นห้าขั้นสวยๆแบบนี้นะครับ บ้านก็จะดูสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ด้านล่างก็จะได้ทำความสะอาดหญ้าไม่ขึ้นไม่รกนะครับนี่ทีมงานทีมงานของเราก็ มาติดตั้งมาเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายให้ลูกค้านะครับ หลังนี้จะเป็นงานไม้จริงทั้งหลังนะครับเป็นงานไม้จริงทั้งหลังเลย กรุไม้ทั้งหลังนะครับเป็นงานผนังลูกฟักหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันนะครับ ด้านในตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ยังไม่เสร็จนะครับก็อาจจะดูรกไปหน่อยเปิดประตูมาตรงนี้จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับเข้ามาในห้องนะครับ
ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับฝ้าตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราใส่หลอดไฟใส่อะไรให้ครบอีกรอบนึงอยู่นะครับอันนี้เห็นเป็นสายไฟไว้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดรอบสุดท้าย
แล้วใส่ไฟ ใส่ไฟใส่ก่อนมาครับ
นี่ เข้ามาด้านในฝ้าจะเป็นฝ้าไม้ทั้งหมดเลยนะครับงานจะเป็นงานไม้จริงผนังลูกฟัก พื้นก็จะลงอีกรอบนึงสุดท้ายนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีของเครื่องมือของช่างอยู่ หลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีประตูหลังออกให้นะครับ
อันนี้มีประตูบ่หรือว่าปล่อยโล่งเลยครับ
ตรงนี้จะมีประตูหลังออกให้
อ๋อหลังนี้มีแต่ประตูข้างหลังเนาะครับ
ห้องน้ำของเรานะครับขนาดอยู่ที่ความกว้างของห้องน้ำอยู่เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบคูณสองเมตรเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้นะครับแต่ว่าในตัวห้องน้ำจะยังไม่รวมสุขภัณฑ์นะครับยังไม่รวมสุขภัณฑ์แต่ระบบไฟอะไรเรามีให้ครบนะครับ แต่สุขภัณฑ์พวกกระเบื้องพวกสุขภัณฑ์ลูกค้าต้องไปติดตั้งเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทางทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by พี เอส ดี ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลย หลังนี้นะครับเราขายในราคานะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีบริการส่งฟรีติดตั้งฟรี หนึ่งร้อย เอ่อ สองร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ขออภัยส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ถ้าจะบางจังหวัดเราก็อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับ